สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟร์เมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาในรหัสไก่นั่นเองโดยที่วันนี้ไม่ได้แต่งตัวไก่แต่มันเป็นรหัสไก่จริงๆนะครับรหัสไก่ยังไงนี่เลยครับรหัสนี้ผมได้มาจากผมไม่ได้มาจากไหนหรอกเป็นรหัสเก่าผมเองที่ผมเล่นกับมือแล้วผมก็ไม่ได้เล่นแล้วตอนนี้เป็นรหัสติดเฟซของผมเองนะครับแล้วดูสังเกตผมมาทรงมาส่องอะไรกะโหลกกะลาโซพอเปล่า ผมตั้งไว้ป่วนคนนะครับเวลาไปสุ่มเลขห้องแล้วเขาเข้ามาอ่านก็นั่นแหละจะได้ป่วนเขาหน่อยไลฟ์อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้วดูสถิติผมเป็นไง สี่นะครับเมื่อก่อนนี่โหเล่นตั้งนานนะเนี่ยแม่ส่วนท่าทางก็แบบก็ท่าทางสายฟรีเนาะนี่ก็จะมีสไลด์ขาผมบอกแล้วท่าสายฟรี หลายๆคนก็ได้จะมีนะครับแล้วก็นี่เลย <laughs> อันนี้ฟรียิ่งกว่าอันนี้ฟรียิ่งกว่าคือ ท่าพวกนี้ก็จะมีแบบท่าท่าฟรีๆหมดเลยนะครับแล้ววันนี้ผมจะไปลองสุ่มเลขห้องดูนะครับอยากรู้ว่าปฏิกิริยาของคนที่เจอเราเขาจะมีท่าทีเป็นยังไงแล้วผมเล่นในคอมด้วยนะครับเขาจะร้องอะไรหรือเปล่ายังไงท่านเพื่อนพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง ซีโฟร์ เมืองไทยกันก่อนรับชมคลิปด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับไปเลย let's go ทุกคนไปเลย
อุ้ยเพื่อนคนนี้เล่นในคอม
อุ้ยเพื่อนคนนี้เล่นในคอมด้วยแหละเธอ
เล่นอะไร โอ้ย
อุ้ย
ดีใจจังอะเจอคนในคอม
ดีใจจังเลย ใช่เราได้เจอคอมสักทีดีใจจังเลยอ่ะ
เราก็ดีใจอ่ะได้เล่นกับคนเล่นคอมส่วนมากไม่ค่อยได้เจอ่คนเล่นกับคอม
ใช ใช่เราก็ไม่ค่อยได้เจอเลยคนที่เล่นในมือถือเหมือนกันอ่ะส่วนใหญ่เรากดเจอแต่ในคอมเหมือนกัน
เออทำยังไงอ่ะทำยังไงอ่ะให้มันมีรูปรูป
เอ้า เตะออก เตะออกไปสิ
เฮ้ยอย่าเตะเตะทำไมอ่ะเพราะเราไก่ใช่ไหม
อะไรเท่าไหร่อายุเท่า
เพราะเราไก่ใช่ไหม
ดอกอ่ะ
เธอถึงไม่อยากเล่นด้วย
เพื่อนอายุเท่าไหร่
อายุสิบห้าแล้วเธอล่ะ
อายุสิบสองปี
ขี้โม้ทำไมเธอชอบขี้โม้จังเลย
น้องโม
สิบสองจริงๆอีกคนหนึ่งสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดจริงๆหรอ
หยอกหยอกสิบเจ็ดปีกับสิบแปดเอ้ยกับสิบเก้าปี
สิบเก้าปี
มัน
เราก็อายุสิบเจ็ดเหมือนกัน
ใช่เราเสื้อแดงอ่ะเสื้อแดงสิบเจ็ดปี
อืมเราก็สิบเจ็ดเหมือนกัน
โอเค
เราไปด้วยกันได้ใช่ไหมแบบเนี้ย
เนี่ยไอ เออด้วยกันได้อยู่แล้ว
รับแอดหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้เลยทำไมจะไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยขอบคุณนะที่รับไก่อย่างเราเป็นเพื่อน
ไหน ไม่เห็นแอนมาเลย
แอดไปแล้วเพื่อน
ไม่ขึ้นอ่ะ
น้องโม
เพื่อนของเขาเต็ม
พี่มา น้องโมเขา add ผิดคนเปล่าเขา add พี่มา
อ๋อเพื่อนน้องเต็มพี่หมวย เดี๋ยวน้องรับเพื่อนนะ
เออเพื่อนตัวเองเต็มไปรับเพื่อนก่อน
เอฟพีเอฟเดียวจ้า
เอฟ ซี ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราดัดเสียงเหมือนเพื่อนกันดีกว่าพี่เดี๋ยวโหลดโหลดเอฟเฟกต์ต้องโหลดยังไง
พี่ไม่สามารถ
ดัดเสียงยังไงอ่ะ
ดัดเสียงเหมือนพวก stream เกมอ่ะ
เสียง เอ๊ะแต่พี่เสียงเหมือนคนนั้นเลยนะพี่เสียงเหมือนคนข้าง
อ๋อ ส่งคำขอไปแล้ว
ข้างบ้านผมอะ
เราดัดน้อยใช่ไหมโอเค
ใช่ครับอ๋ออันนี้เล่นอยู่ด้วยกันเหรอ
ใช่
ไม่
เราสองคนนี้พี่น้องกัน
เป็นเป็นคนใต้ใช่ปะ
ใช่
อยู่จังหวัดอะไร
คนคนใต้คนใต้ คนใต้เหมือนกันพี่
อ่อน
เนี่ยก็คนใต้เหมือนกันอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อโบนครนครศรีธรรมราช
โอ้ยอยู่นครเหมือนกันนครราชสีมา
อ่ะ
โอ้นครศรีธรรมราชของพวกเวีย
ไปไป
กดเลยกดเลย
ไป
เออ
แรงรถแรงรถไม่เอ้ยพี่แป๊บนึงแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน skill แป๊บนึง
เอาน้องเอาน้องไปด้วย
เอาผมเอานกไปอยู่แล้วแล้วถึงผมเป็นแป๊บนึงอยู่ไหนวะ
มีแต่แมวอ่ะ มีแต่แมวอ่ะของผมอ่ะ
มันเป็นไรเข้ามาเล่นใหม่
เออจริงๆก่อนที่ผมจะมาคลิปผมก็ไป test clan มานะครับแล้วก็เข้า
น่าพี่ก็น่าสงสัยเหมือนกันเนาะ
clan ไม่น้องเข้า clan ไม่ครับ ผมลองเอาตัวไก่ไป test clan ดูนะสรุปก็
รู้แล้วอะไร
เนี่ย <laughs> แล้วพี่ rank อะไรกันอ่ะคนนี้โอ้ยสามพันแปดได้เหรอ
ผมรู้แล้ว ไม่ แรงไม่เป็นไรหรอกยังไงมันก็ลดเท่ากันอยู่แล้ว
เฮ้ยดีเป็นไงต้องคนนี้ครับต้องคนนี้เท่านั้นครับ
แต่ผมสงสัยนะ
สงสัยป่ะแอบสงสัย
บอกความจริงมาเถอะ มีชื่อว่าเราเด็กน้อยเออบอกว่าพี่อยู่รังผมไม่ได้หรอก
ความจริงอะไรเหรอครับ
ผม ผมอยู่ผมอยู่เกมนี้มาเยอะพี่
ความจริงอะไรเหรอครับ
ความจริงมันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นบอกจงบอกมาเดี๋ยวนี้
บอกอะไรเหรอ
พี่เป็นโอเคไม่เป็นไร
ฮะ
ไปเราเล่นกันดีกว่า
ผมงงอ่ะพี่ถามเรื่องอะไรผมยังไม่รู้เลย
ก็ไม่ไม่ผมไม่ได้ถามเรื่องอะไรไปเลยอ่ะอย่างนี้คุณนูนีอะไรไม่รู้พี่เป็นอะไร
เพื่อน
กูยุบกลุ่มไปเชื่อพี่
โอ้ย โอเคโอเคไม่อยากเล่นกับผม
แป๊บนึงเราถามก่อน
โอเคโอเค ผมได้ยินผมได้ยิน
เราเรา เราถามก่อนเออเพื่อนอะนี่รหัสใหม่ไหมอ่ะเพราะว่าดูจากไม่น่าใช่คนเพิ่งเล่น
อันนี้ รหัสใหม่ผมเลยครับมันเป็นรหัสที่ผมเล่นไม่นานแล้วแล้วผมก็เพิ่งกลับมาเล่นอีกทีนึงอ่ะ
อ๋อแต่ส่วนใหญ่คนเล่นในคอมอ่ะไม่ค่อยมีนะเล้งบท เอ้ยมีเล้งบทวะเล้งเอ
โอ้โอ้ก็เพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็เล่นโหมดเล่นโหมดหัวโตมาแล้วก็เล่นสร้างห้องมาแล้วก็มาเล่นกับพี่ไงมันไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ
อ๋อนี่คือไม่ได้มีอีกรหัสใช่ไหม
ใช่
เอองง
เพิ่งกลับเพิ่งกลับมาเล่นเลย
เออไปไปไม่ต้องพูดมากไปไปทุกคนผมอะไป
<laughs> ล่าสุดยุบกลุ่มไปแล้วนะครับน่าจะหาห้องไม่เจอหรือว่ามีเหตุผลอื่นอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวผมไปสุ่มในห้องกันต่อเลยดีกว่าครับ
Okay.
โอ้โหไอ้คนนี้ก็จะให้เข้าแคนอย่างเดียวเลยปะโถ โอ้โห โดนด่า โดนด่าผมได้ยินเสียง
ที่เจอคนเล่น
อุ้ย เข้าไปไหม เฮ้ยเล่นด้วยได้ไหมครับเล่นด้วยได้ไหมครับพี่ คุยทีมเต็มอ่ะ เล่นด้วยได้ไหมครับพี่ <laughs> เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวผมเข้าไปใหม่เดี๋ยวผมเข้าไปใหม่ เล่นด้วยได้ไหมครับ <laughs> เล่นด้วยได้ไหมครับพี่
พวกมึงไก่กูไม่อยากเล่นกับพวกมึงไง
โอ้ผมขอโทษ โห โดนด่าแรงจังวะเฮ้ยเพราะว่าเป็นไก่ไงกูยังกูก็เลยไม่อยากเล่นกับพวกมึง <laughs> กดเลยกดเลยพี่กดเลย เพราะผมไก่ใช่ไหมพี่เลยไม่อยากเล่นด้วย
ไม่ได้ไก่
เอาเมื่อกี้มีคนว่าผมอะ
พี่เล่นด้วยผมก็เห็น พี่เล่นหน้าบอลเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่แล้วเตะแล้วพี่เตะผมทำไมอะ
ผมเตะเพราะผมจะม่อสาวเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ มันอย่างนี้นี่เองแม่เรามันสายเดียวกันนะผมก็เข้าใจหัวอกพี่แหละ เราสายเดียวกันพี่
เอ้ย
พี่อายุเท่าไหร่อ่ะพี่พี่พี่อายุเท่าไหร่พี่อายุเท่าไหร่
เบส
อายุสิบสี่แล้วเองล่ะ
ไอเบสกดไอเบส
สิบสอง
ไอเบสมึงกดดิเบสกูอยากเห็นกูอยากเห็นฝีมือพี่เขาว่ะ
มึงบอกกูเองว่าอยากเข้าสาว
<laughs> สรุปจะเล่นหรือจะม่อสาวเนี่ยผมหาเพื่อนเล่นนั่นเนี่ย
กี่หวี
อะไรนะ
กี่หวี
โซน โซนฟาร์มิเตอร์โซนเลย
ไอเบสกดดิเบสกดดิ
ไอ้เบคกดเลยเบค
โซน
<laughs> เรียกเรียกตามน้ำเข้าไปละ
ไม่เล่นโซน
แล้วเล่นกดไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นกับพี่เขาเองไปไปมึงมึงออกไปก่อนเร็ว
เข้าใจ เอ้ยไปไปไปเล่นเล่นด้วยก็ได้ สงสาร
มาต้ามาต้ามากินได้
<laughs> อ่าเขาน้องเขาเล่นกับผมด้วยนะครับ
เออป้าป้าเพิ่งซื้อมาแล้วของป้าประมาณสิบอันสิบอัน
ให้มึงหรอกว่าคือมา
น่าป้าซื้อเป็นถุงจนน้องเอาของของป้า
อ๋อแต่ว่ามีเบอร์มีข้างในสิบอัน
ไม่เนื้อของป้ามาสิบชิ้น
อ๋อเอาไปซื้อเยอะ
ไอ้ปลาแล้วโต๊ะ
A few moments later.
อ๋อมันหาห้องไม่เจอจริงๆนะครับน้องเขาก็ยุบกลุ่มไปแล้วแหละ
อ้าวคอมพิวเตอร์
สวัสดีนะขอเล่นด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยเสียงใครบอกว่าไม่อ่ะได้ยินนะ
นะ
คอมมัน
คอมเหรออ๋อคอมคนเล่นเพื่อน
โทรทัศน์โทรทัศน์พี่มันโทรทัศน์
กดเลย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 
มันไม่ใช่คอม น้ำมันน้ำมันโทรทัศน์
อันแหละ
โทรทัศน์
หาห้องนานนะ
อะไรเนี่ยเมื่อไหร่
หาห้องแป๊บเดียวอยู่แรงไหนกันอ่ะโอ้แรงแดง
หาห้องไปเดียวสามชั่วโมงอันนี้แมว
โอ้แรงแดงบ้าจริง
เล่นในคอมก็ไม่ได้ตึง
เฮ้ยก็มาดิก็เจอได้ไม่ได้ตึงก็เจอได้
อ้าว สร้างนี่สร้างนี่
เฮ้ยก็สร้างมาดิ
พูดเอง
เฮ้ยโดนเตะโดนเตะ พูดเอง เฮ้ยโดนเตะโอ้เอ้ยห้องเต็ม ห้องเต็มอ่ะทุกคน อืมแม่ โดนเตะโดนเตะ เล่นในคอมก็ไม่ได้ตึง <laughs> อย่างชอบเลย
รักเด็กน้อยไม่ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยเอาดิทำไมจะไม่เอาอ่ะผมเป็นเด็กน้อยนะพี่ไม่รักเหรอ
เราเด็กน้อยไม่ใช่รักเด็กน้อยเว้ย
อ๋อโอเค
ไม่เอา ไม่เอาอ่ะ
ครับครับผมก็อยากได้พี่เหมือนกันครับรักนะ
ไปไกลๆส้นตีน
คิมิโมโตเกโนเกนานิส
เดี๋ยวกูฆ่าแม่งเลย อะไรกูตกใจอ่ะกูบอกว่าไม่เอาอะไรแล้วแม่ก็ตะโกน อะไรวะ
รับ add หน่อยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
รับ add หน่อยได้ไหม
ไม่รับได้ไหมไม่รับได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อ่ะ
เอาแล้วจะพูดทำไม
ไม่รับ add ไม่รับ add เกมก็รับ add เฟซด้วยก็ได้
ไม่มีเฟซไปเล่นเฟซเล่นเฟซไม่เป็นเล่นยังไง
นายสร้างห้องเปล่า
ถามแล้วเหรอ
เออ
ไปถามควายเล่นเปล่า
เล่น เล่นเล่นเล่นแต่แต่ผมไม่มีบัตรนะไม่เล่นแล้วจะชวนทำไมล่ะ
ไม่เล่นได้ไหม เฮ้ย เอ้าขอโทษได้ไหมล่ะ
อะไรอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุสิบห้าแล้วพวกพี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อ
ห่วย
ชื่อเติ้ลชื่อเติ้ล
ทำไมทำไมแก่จังอะ
สิบห้านี่นะแก
เออ
แล้วพวกพี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบห้าของพวกเราก็คือนายเป็นนายเป็นปู่แล้วนะ
เราอายุสิบเอออายุหกขวบ
สิบที่อะไรอะฮะ
หกขวบเหรอ
ใช่
ไม่เชื่อ
เออ
ไหนเอารูปมาให้ดูหน่อย
อีแพลเอฟหน้าเด็กมาเลยอีแก
<laughs>
โอ้ยกามกู
พี่พี่ชื่อขวัญใช่ไหมพี่พี่ชื่อขวัญกับชื่อพี่ฟ้าใช่ไหม
เออ
เอ้ยผมรู้จัก เอฟ ซี เอฟ ซี พี่เติมมาเต็มปะเนี่ย แม่ตั้งแต่ขายตั้งแต่แบบใบกระท่อมมันถูกกฎหมายมานี่เอาใหญ่เลยนะ
ไม่ไม่ไม่เคยคิด
อ่าอ๋อ
เฮีย
โอเคโอเคดีจัดดีจัด
เออ เป็นเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่พี่ก็แก่จริงๆแหละ
อืม รับแอดหน่อยได้ไหมอ่ะพี่ฟ้า
มันต้องเรียกพี่
ทำไมหยิ่งจังเลยอ่ะอ๋อนี่ไงเอารับละขอบคุณครับ
มันต้องเรียกพี่วะไม่เข้าใจ
ก็พี่สองคนน่ารักอ่ะ
ไม่รู้สิ
เรียกพี่เราก็เด็กกว่าเขา
นี่เรายังเรียกคนอื่นนะพี่เลยมึงไม่ว่าตัวเองบ้างเหรอฮะ
แล้ว แล้วหกขวบจริงๆเหรอ
เออ
เฮ้ยจริงเสียงสูงด้วยนะ
เออ จริง
พี่โม
จริง
ก็จริงจริง
ทำไมพี่ต้องโกหกเด็กน้อยด้วยอ่ะ
หรือจะให้ยี่สิบอ่ะ
นะ
ยี่สิบก็ได้
โอ้ย
โอ้โห ล่าสุดแจกกล้วยผมแล้วคนปั่นอ่ะ เฮ้ยปั่นจริงสองคู่เนี้ยเขามันเขาปั่นจัดเลยว่ะ เออเออเออ เอาเอาเข้าไปไม่ต้องเล่นละวันนี้นั่งหัวเราะอยู่นี่แหละ <laughs>
พอเป็นอย่างนี้ถึงคบกันได้
อ๋อ โอเคโอเค
เป็นคนที่เหี้ยครับ
มึงอ่ะ
พี่รู้เปล่าว่าตอนเนี้ยผมนั่งกุมกระหมับอยู่แล้วเนี่ย
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ
อะไรนะ
พี่รู้เปล่าตอนนี้ผมนั่งกุมกระหมับอยู่แล้วเนี่ย เออเออเออเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอ้ย
เพราะกูปวดกรามแล้วอ่ะ
ไหวไหมเนี่ยพี่อ่ะ
เราเป็นคนเรียบร้อยอ่ะ
พี่ฟ้าแล้วก็พี่ขวัญพี่ฟ้าพี่ขวัญ
อย่าเรียกพี่ก็บอกว่าอย่าเรียกพี่เขาก็จะ
เออ
เราอายุเท่าไหร่เราอายุเท่า
รู้
ไลน์แมนยังเรียกมึงพี่เลย
ไหร่ เราอายุเท่าไหร่อ่ะ
ก็บอกว่าหกขวบ
หกขวบ
ใครเชียร์ก็โง่อะไรอีหว่า
<laughs> เออจริงถูกถูกถูกพี่
ทำไมอ่ะมันไม่เหมือน
พี่ขวัญพี่พูดถูกกันเนี่ย
มันไม่เหมือนตรงไหนก่อนไม่หรอก
แล้วพี่อยู่แคนไหนกันเนี่ยผมไม่มีแคน
กูไม่มีเหมือนกันแหละพอ
โอ้โหไม่มีเหมือนกัน <laughs> ไม่มีเหมือนกันนี่หว่า
เตะออกมาแล้ว
เฮ้ย เหมือนกันเลย
อยู่ เอ็ม แอล โมกุชิแล้วแต่โดนเตะเพราะไม่
ฮะ เอ็ม แอล อะไรนะโกโบริ
อาตาลีเลยไหม
ฮาตาลีได้ฮาตาลีได้ได้ได้ชื่อนี้ได้
เอ้ยนายแล้วว่านายแบบไม่ช่างมันเถอะ
เอา
แม่เราเข้ากันได้
อ่าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเออเราเข้ากันได้เราเราทั้งสามคนใช่ไหมเราด้วยกันทั้งสามคนใช่ไหม
เออแล้ว เรา
เราไม่ใช่คนอ่ะเราเป็นเหี้ย
เอ้ย
เราไม่ใช่คนอ่ะเราเป็นควาย
โอ้
เป็นหมา
ใช่ใช่เราเราเป็นทุกอย่างอ่ะเราเราเป็นทุกอย่างที่เป็นได้อ่ะ
เห็นไหมอ่ะ เรา
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เราเราศีล เราศีลเสมอกันด้วย
อย่างรู้อ่ะ
แต่เขาก็แก่กว่าพี่คนนี้นะ
ใช่ไอ้เปิดเก่งมาก
แต่แต่พี่คนนี้
ไม่แก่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 อายุสิบห้าเอง
ไม่แต่พี่รู้ไหมว่าอายุสิบห้าของพวกหนูนี่คือแบบที่เป็นปู่เป็นลุงเป็นตาเฒ่าเป็นอะไรได้หมดเลยนะ
อืม
แล้วอายุเท่าไหร่อ่ะแล้วน้องอายุเท่าไหร่
ใช่ อายุหกขวบอายุหกขวบ
หกขวบขี้โม้จังวะ
ขวบสิบขวบ
อายุแล้วเรียนเยอะหรอก
อายุสิบขวบสิบ
ฮะ เสียงใครอ่ะ
สิบขวบ
โอเคโอเคโอเคสิบขวบก็สิบขวบ
อายุขวบว่า
เอลสุขวบ ให้ทายให้ทายอายุเท่าไหร่
เดี๋ยวเต้นไปแล้วนะเต้นไปกินข้าวก่อน น่าจะประมาณสิบแหละถ้าเนี้ยสิบสิบสองประมาณนั้นแหละ
โอ้ฉลาด
ใช่ไหมถูกไหม
มีว้าวไม่ได้โง่ว้าวโคตรเก่งกูเอาไปเลยโอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับเก่งอยู่แล้วครับ
ขวบสิบขวบ
อ่ะให้ให้ไปแล้วนะ
ไปไป
เอา
ไปแล้วนะ
เออเจอกันนะ
ไม่ไปดีกว่า ไม่ไปดีกว่า
เจอกันเจอกันในนรกนะนาย
ไม่ไปดีกว่า
อ่ะ เอาข้าวมากินหน้าจอเลย
อาการหนักก็เนี่ยพี่สองคนเนี่ย
ไม่อย่าเรียกพี่ได้ไหม
เฮ้ยมี มีอ่าน้องสองคนอ่ะแล้ว
เฮ้ย เรา เองนะเว้ย
มีมีเพลงจะให้ฟังมีเพลงจะให้ฟังฟังไหม
ไม่ฟังเมื่อกี้เราร้องเพลงเฉยๆเอามาฟัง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 
อ่าโอเคฟังนะ
มา
ชีชีชีมาชีมา ไหนพี่ลองร้อง
โอเคเลยเคเลย
ไหนไหนพี่ลองร้องเพลงให้ผมฟังหน่อย
แล้วว่าเราร้องเพราะกว่า
ร้องเพลงเมื่อกี้ให้ผมฟังหน่อย โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปัญญาอ่อนไอ้หยอก โอ้โหอย่างรั่วนะครับพ่อเมื่อกี้โอเคครับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง ซีโฟร์ เมืองไทยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ c4 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปยาวๆเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับยังเชิญมาอีก